อีพ่อสี
เออแม่น
นี่อีพ่อสีลูกไส้เบิ่งเอาเด้อ มาเหมือนครับอันนี้ก็ยีตาเลือดเฮา
งามกับว่างามตัวเนาะ
ตาเลือดสารไส้
งามกับว่าบ่งาม วางเลย
ปูโกเขาก็มาแล้วปูโกก็มาแล้ว เดี๋ยวสามทิศที่พายเบิ่งหอกฐินครับนี่ครับหอกฐินก็ใส่หลังเก่าเนาะครับเพราะว่าไทยบ้านก็เฮ็ด แบบถอดได้ครับถอด หลังคาถอดหยังคือแยก แยกได้เนาะครับ ฟักทองถั่วดำสาคูครับ จากเพื่อนสาวอันนี้ส้มตำครับโอ้มีแต่แนวแซ่บๆไปเนาะ แกงปลากับไส้สายบัวไอถ้วยๆอยู่ โดยเจนีสะดุ้งซิ่ง สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องป้องไปเอื้อยอ้ายน้องนุ่งลุงเปล่าอ่าเมดสุขุสุคนครับ เถ่าแต่เขียวแต่เอวยังนุ่มสามทิดชาแนลมาผมมาพอกับพี่น้องอีกแล้วครับกลับมาพอกับสามทิศมื้อนี้ครับ พอดี บ้านสามทิศสิมีงานครับเป็นงานบุญกฐินเนาะครับแต่เรียกว่าสิพาพี่พ่อน้องเฮาไปเบิ่งบรรยากาศการเตรียมบุญเตรียมงานของ ผู้เฒ่าผู้โถของไทบ้านนี่แหละครับ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเตรียมหยังแน่ครับ นี่ครับตอนนี้สามทิศก็อยู่บ้านนี่นะครับสิพายางไปกลางบ้านใกล้ๆนี่นะครับ พอดีสามทิศก็เพิ่งกินข้าวอิ่มเนาะครับไปธุระธุรังเพิ่งมาครับออกเวียนออกการออกงานมาแล้วก็ ไปธุระทางพุ่นละครับทางน้ำพอง เพิ่งมาหอดเนาะครับก็เจ้าก็เริ่มเฮ็ดแล้วครับเฮ็ดตั้งแต่มื้อวานนี่แหละครับ นี่ครับมาหอดแล้ว มาแง่ไม่แง่มันก็กำลัง เราตอกเราหยังเราไม่ สามทิศก็สิเป็นผู้เผยแพร่แล้วครับมื้อนี้ อีพ่อสี นี่อีพ่อสีลูกไส้เบิ่งเอาเด้อ มาเหมือนครับอันนี้ก็ยีตาเลือดเฮา
งามกับว่างามตัวเนาะ
ตาเลือดสารไส้
งามกับว่าบ่งาม วางเลย
ปูโกเขาก็มาแล้วปูโกก็มาแล้ว พูดนะคุณพ่อสอสอสมานเขาก็มาแล้วมาเหมือนทุกคนครับ
คนโกสุริโยวาทา
เห็นมัดพร้อมหน้าเฮียตากันดี
ไปนาเงินที่
มื้อนี้มื้อที่สองครับของการเตรียมบุญบุญกฐินบ้านสามทิศครับ วันที่สิบห้าสิฮอดนี่แหละ
นี่มันโอ้ยว่าแม่น
แม่นเฮ็ดบ่ได้ก็มานั่งเป็นความคิดดังเป็นหมู่ เว้าหมู่ปากก็ดีครับ
คนเฮา
มันที่ท่านบ่พี่น้องจ่อเข้ามาแล้วนี่มื้อนี้ก็วันที่สิบ
มาเว้ามาเว้า
สิบกว่าแล้ว
เขารำคาญกันเลยเหรอวะติ
ทำเหี่ยวเรียกทีมันบ่
อย่าท่านที่กากเดี๋ยวพวกคุณเงือกพี่
บุญใหญ่ครับบุญกฐินนี่บุญใหญ่บุญใหญ่
กากละ
ไปไปทางพุ่น
มันเสียเปรียบนี่มันคือเขาว่า
เดี๋ยวสามทิศที่พายเบิ่งหอกฐินครับนี่ครับหอกฐินก็ใส่หลังเก่าเนาะครับเพราะว่าไทยบ้านก็เฮ็ด แบบถอดได้ครับถอด หลังคาถอดหยังคือแยก แยกได้เนาะครับ เอามันจังบ่ได้เฮ็ดดูน่ะนะครับเพียงแต่ว่าเฮามาตกมาแต่งเอา กองกฐินก็ที่ตั้งอยู่นี่แหละครับกลางบ้าน แล้วก็ เพิ่นก็จังสี แห่เขาวัดเนาะครับ แห่กฐินก็จะเป็นวันที่สิบหกครับ นี่ครับเริ่มเตรียม สิ่งเตรียมของนะครับของกฐินนี่หลายพี่น้องเป็นเครื่อง อัฐะนี่หลายครับ พอผู้ใหญ่เขาก็มาแล้ว มาเมิดมาเมิดครับมาเมิด พอผู้ซอยเขา แต่เลียนเขาก็นั่งเป็น หมูปากหมูเว้าครับ
ใช่ไงแต่ว่าทางให้
เมิดไม่ไพ่เป็นกอแบบนี้เนาะอีตัดสีเนาะ
เอ๊ะ
กินกินของง่ายไปก่อน
สี่ลำ
ฮะสีลำเหรอ
แก้มไม่ได้กี่ตัว
ฮะ พอผู้ใหญ่ เอารอบขึ้นกับบ่บอกเนาะผมพยายามกับบ่มีหยัง
ได้เพื่อมาเลยตี
เมื่อขึ้นไว้แล้วผมว่าเสียวรอบเอาปลามาต้มกินเที่ยงเนี่ย
เพิ่นแจงปลาไป
บ่
ขึ้นบ้านไหม
เอาเอาผมสามทิศขอเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นจะเข้ากันครับ
ครอบครัวเพิ่มขึ้นมีคน
เอาจังสิเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะครับ
คนได้ดีใจคนได้แจงปลาไปสมทบพระเยซูตัว
ผมว่าสิ
อันนี้เพิ่นเดินท่งห้างมดแดงครับท่งห้างมดแดงเพิ่นว่า
เอาอันนี้อันนี้สมคบตัว
ท่งห้างมดแดงผู้ซอยวิทยาเพิ่นเฮ็ดงามคือหยัง
ไม่ได้ซื้อกินซื้ออยาก
บ่ได้ผมดูพุ่นน่ะ
บางงานนี้
ห้างมดแดงเพิ่นว่า
อ้าวกูนี่เนาะว่า
พ่อสมานเฮาก็เฮ็ด
มาซาดนี่สมัครขี้ไล่สิเนาะมาสู้กินอยู่ได้ซื้อสิแตกอยากกัน
นะแบ่งกันเป็นหน้าที่ครับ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  อันนี้พ่อน้อเฮาก็มาแล้วพ่อน้อเฮาก็มาแล้ว อันนี้สมทบ ซื้อน้ำแข็งครับนี่พ่อน้อเฮาแต่งตัวงาม ซื้อน้ำซื้อ ในมาให้ คุณพ่อคุณแม่เฮานี่แหละ
เดี๋ยวบอกแห้งแห้งน้ำแข็งไม่เราได้ถัง
จะเลือดเฮากับสารไส้
ไม่แข็ง
ไส้นี่สามทิศบูซ่าไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเป็นหลักฐานเลยครับ
แล้วบอกเขาพยิถึงว่าเขายิถึงเขายิถึงลงทะเบียนไปก่อน
นี่ครับ ไอ้ของหวาน ต้มข้าวต้มหยังก็มีไหมผู้เฒ่าเพิ่น
เลียแม่น
ห้องทองห้องหยังครับ นี่นะครับ
วันนี้เขาล่างซอด
แม่บ้านเพิ่น
ตั้งสองแสน
เฮ็ดแนวอย่างเนาะกินเนาะครับเนาะ
ยำป้อนนะยำป้อนนะ
เสียงครับเสียงอันนี้บังผู้อ้อครับสีร่อง บุญกฐินมันต้องมีบังผู้ครับ บังผู้บังตะไล คุณพ่อใหญ่ยิ้มเนาะกินของหวาน
โอ้อันคอมเมนต์อากัวที่
มาคบกับคุณมัน
ที่คมบ่ท่านเห็น เอาทีลามาแล้วครับ คุณ
เที่ยวบ้านอะไรเนี่ย
เมื่อหลายบ้านบ้านนก
แม่บ้านก็มีแมงมา
อันนี้บ้านคุณด้านไม่เชื่อบ้านคุณด้านเลยเฮ็ดมาให้
แมงแมง
เนี่ย
หัวแมงเพิ่นครับนี่
อ๋อ
ปลาปลารสแห้ง
เรียนบ้านเราก็เห็นนังดิ
เอ้เฮ็ดอยู่นี่
นี่นี่เรียนบ้านเรากลัวจริงเนี่ย
น้ำกันมันหลาย
แม่นบ่
กว่าหลายเที่ยกว่า
เอาครับเบิ่งดูมันสิเข้าบ่บัดนี้ นะครับพี่น้องมองไฟลุกๆกันครับ กลางกล้องเนาะ ว่าเข่าครับ
เป็นจังสี่บ้างไฟสู้ตกห่านแล้วก็เป็น
นี่นะครับบางผู้ก็ได้มันบ่แตกพี่น้องบ่แตก มันบ่เขานี่นี่นี่มัน มันเขายากเลย ชนวนมันนี่ครับเขายาก ที่มันเตรียมแล้ว บังใหญ่ๆสิอันนั้นเป็นสิร่องซื่อครับ บุญกฐินตรงนี้ครับบางผู้บางตะไล
เออยัง
ผู้เฒ่าเพิ่นก็
คาถานั่นตัวนี้
เร่งเข้มงวดขึ้นแล้วครับ
คาถาที่ผู้
เดี๋ยวกระเที่ยงแล้วครับจะได้หาข้าวเที่ยงแม่สู้เพิ่นกินแล้ว เอาเนาะอยากเนาะกินแม่บ้านเพิ่นก็หามาแล้วครับนี่มันได้ยังกินมื้อมื้อนี่ได้ยังกินเจ๊
ทอดปลาตำบักหุ่ง
โอ้ทอดปลาตำหูหลายอย่างครับมื้อนี้หลายอย่าง ทอดปลาตำหูแกงปลาทึ่ง ของหวานของข้าวหลาย เดี๋ยวก็สิให้ พ่อตัวแม่เฮาเพิ่นพัก กินข้าวเที่ยงซะก่อนครับจังสิเฮ็ดต่อ เมิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ แต่นี่ไปฮอดวันที่สิบห้าเมิดมื้อแล้วครับ ผู้ก็บ่เข้าดอกนี่ <laughs> พ่อสมานเฮ็ดผู้บ่
เขา อย่างนี้ก็กันเอา
ครับผมครับขอบคุณครับ
นี่เพียง
เอาเอาเอาสิเศร้าเบียกเศร้ามีแห้งเศร้าเมื่อยกินข้าวกินน้ำกันครับ จุดชนวนมันเลย
ทิศอันนี้มันทิศง่ายทิศอันนี้แล้วมันว่าจะได้ตัวนี้ ไม่ไปสิ
เบิ่งกันครับสิติดบ่ติด
มันลืมแล้วไม่ได้เฮ็ดอ่ะ ใช่ไหมมันจะไหนฮะ ไม่รับโอ้เขาเลย มันจะมีไม่ขีดแล้วเนี่ยเฮ็ดไม่ขีดที่โต
นี่ครับท้ายจักรยานนั่นแหละ
เฮ็ดเฮ็ดได้เป็นเราเฮ็ดได้นี่ถ้าสีเรียบร้อยไม่โง่ประดับประดาก็ยังเป็นโง่มัน
โอ้ ใส่ได้อยู่ครับใส่ได้อยู่ เอาสามทิศก็ได้จัดเตรียมตัวเตรียมยังให้ ทางคุณพ่อคุณแม่เข้ามากินเขาเที่ยงแล้วครับเดี๋ยวรออาหารมาครบก่อนครับ หลายอย่างมาเทิงทอดปลาเทิงตำหุ่งเทิงแกงปลาครับเทิงของหวานอาหาร อันนี้เป็นทอดปลาครับนี่ นี่ครับอันนี้เป็นทอดปลาเค็งนะครับ ปลาขั้นจองพักกินกับตำหุ่งแล้วครับ คนใดมีหยังก็เอามาตุ่มมาห่มกันพี่น้อง นะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  นี่ครับเอามามันเป็น แกงปลาใสายบัวครับโอ้ฮ้อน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  นี่ครับ ไม่ไหม้เลยครับ
คุณผู้สาวให้ของหวานนะผู้สาวให้ของหวานนะ
แม่นยังนั่นเขา
open สิ open
เปิดเปิดอ่าของหวานครับฟักทองฟักทอง โอ้ได้รับความอนุเคราะห์จาก แม่เซียวครับแม่เซียว เพื่อนสาวครับเพื่อนเฮ็ดของหวานมาสมทบหมอหนึงครับ พ่อแม่ป้าสมตำดิ สมตำกันมาแล้วครับโอ้ยหลายอย่างมื้อนี้ครับหลายอย่าง มากินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้อง นี่เจนูสะดุ้งซิ่งกันมาแล้วพุ่นนะ
สายบัวค่ะ
ผักกาดผักกินครับครับสายบัว เอาเอาให้แม่บ้านเพิ่นหาผ้าเขาสู้ พ่อสู้แม่เขากินครับ ฟักทองถั่วดำสาคูครับ จากเพื่อนสาวอันนี้ส้มตำครับโอ้มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง แกงปลากับไส้สายบัวไอถ้วยๆอยู่ โดยเจนีสะดุ้งซิ่ง
จากใส่ปลา
มามากินข้าวน้ำสามทิศครับครับ พ่อแม่เข้ามา เดี๋ยวเอิญเพื่อนกันครับ มามาบัดนี้เป็นบ้านเพิ่นหาปลาเขาแล้วมา
เฮ้ยบ่งาม
ไปไง
เอากันเอามากันเดินแล้ว
ป้าป้ามากินข้าวก้อนบัดนี้
ครับท่านบอกคือบ่เห็นบ่งามเนี่ยสามัคคีมาสิ
เอาให้ต่อพ่อต่อแม่เพิ่นกินข้าวกินน้ำก้อนครับเดี๋ยวสิได้ ทำงานกันต่อมืดมือแล้วครับมื้อนี้
ครับส่วนตัวนี่
เอาเอาสามทิศก็เสียวไว้บรรยากาศ การเตรียมบุญเตรียมงานบุญกฐินไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหาผ้าเขาวผ้าน้ำซอยเพิ่นก่อนครับ เฮ็ดอีกหลายมืออยู่พี่น้องพุ่นละจนฮอดวันที่สิบห้าพุ่นละครับเมื่อในสามทิศมีโอกาสบ่ได้เหตุการณ์เหตุงานสามทิศก็สิมาเอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับถึงกว่าสิแล้วบุญแล้วงานเนาะครับเนาะ หลากหลายแน่ครับคลิปสามทิศ สิเน้นสืบสานวัฒนธรรมนี่แหละครับช่วงนี้การหาอยากหากินกับบ่มีหม่องไปแล้วเนาะพี่น้องเขาก็เกี่ยวแล้วเริ่มเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วครับ เอาเอาไว้แต่มีแหละครับบรรยากาศ ภาพพะเงี้ยไม่เงี้ยเขากินข้าวกินน้ำก่อนครับ ครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องห้องมดสุขุสุขคนละครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปยังกับจังค่อยชมค่อยติดตามครับภาพเสียงเนี่ยหากิริยาท่าทางไหนบ่เหมาะบ่ควร สามทิศก็ขอโทษขออภัยครับครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียวไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ